สวัสดีครับสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ความรู้ทางพุทธศาสนา วันนี้เราจะเดินทางไปสู่การสมาธิที่พิเศษมากๆ ที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้เราก้าวหน้าไปในช่วงสิ้นปีนี้ พร้อมกับเตรียมจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณของเรา ให้พร้อมรับพรรับพรและโอกาสใหม่ๆ ที่จะมาพร้อมกับวงการช่วงสิ้นปี เป็นช่วงเวลาสำคัญในหลายๆวัฒนธรรมรวมถึงในพุทธศาสนาด้วย ซึ่งเราใช้โอกาสนี้ในการปล่อยวางสิ่งที่ผ่านไปและตั้งเจตนาที่ชัดเจนสำหรับอนาคต เวลานี้เรากำลังอยู่ระหว่างการปิดวงจรหนึ่งและเริ่มต้นอีกวงจรหนึ่ง การเปลี่ยนผ่านนี้เป็นช่วงเวลาทรงพลังสำหรับการเปลี่ยนแปลงตนเอง เป็นช่วงเวลาที่เราสามารถไต่ตองถึงสิ่งที่เราได้เรียนรู้ตลอดทั้งปี ปล่อยวางสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับเรา อีกต่อไปและเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆสำหรับการเติบโตความรุ่งเรืองและความอุดมสมบูรณ์ คุณเคยคิดถึงพลังพิเศษที่มาพร้อมกับช่วงสิ้นปีหรือไม่ นี่เป็นช่วงเวลาของการฟื้นฟูการมองลึกเข้าไปตัวเอง และเข้าใจว่าเพื่อที่เราจะเจริญรุ่งเรืองได้ เราต้องอยู่ในสภาวะที่กลมกลืนกับตัวเอง และจักรวาลหลายคนผ่านความท้าทายบทเรียน และช่วงเวลาที่ไม่แน่นอนมาตลอดทั้งปี แต่ที่นี่ในการทำสมาธิครั้งนี้ เราจะปล่อยวางทุกอย่าง เราจะเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนพลังงานที่กั้นขวางความสงสัย ความไม่มั่นใจและเปลี่ยนมันให้แรงผลักดันสู่ความสำเร็จ และความรุ่งเรืองที่เราต้องการ ดึงดูดความรุ่งเรืองที่เรากำลังพูดถึงนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ความมั่งคั่งทางวัตถุเท่านั้น แต่เป็นความอุดมสมบูรณ์แบบครบถ้วน นุ่งข้ามมหวจีความรุ่งเรืองในจิตวิญญาณอารมณ์ที่สมดุลความสัมพันธ์ที่ดี และโอกาสที่สอดคล้องกับแกนแท้ของเรา เมื่อเราอยู่ในจังหวะเดียวกันกับกระแสแห่งความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาล เราจะดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเพื่อมีชีวิตที่สมบูรณ์และพึงพอใจโดยธรรมชาติ นี่คือเวลาที่จะพัฒนาความกลมกลืนนี้ จุดมุ่งหมายของเราวันนี้คือการบำรุงความรุ่งเรืองในทุกระดับของตัวตนของเรา เพื่อทำสิ่งนี้ เราจะใช้การทำสมาธิเป็นเครื่องมืออันทรงพลังในการเชื่อมต่อภายในเรา จะมุ่งเน้นอยู่กับปัจจุบัน เปิดใจรับโอกาสที่ไร้ขีดจำกัดรอบตัวเรา และทำงานเพื่อปรับความคิดอารมณ์และพลังงานของเรา ให้สอดคล้องกับความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาล เราจะปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความรุ่งเรืองที่จะบานสะพรั่งตลอดปีหน้า เตรียมตัวสำหรับการปฏิบัตินี้ด้วยใจที่เปิดกว้างและจิตใจที่สงบในระหว่างการทำสมาธินี้ คุณจะถูกนำไปสู่กระบวนการที่ประกอบด้วยการหายใจอย่างมีสติ การสร้างภาพแห่งความอุดมสมบูรณ์ และการยืนยันที่ทรงพลังที่จะเสริมสร้างการเชื่อมต่อของคุณกับกระแสความรุ่งเรือง นี่ไม่ใช่แค่การฝึกจิตใจ แต่เป็นการดำดิ่งสู่แก่นแท้ของชีวิต ที่เราจะตระหนักว่าความรุ่งเรืองไม่ใช่สิ่งภายนอกที่จะต้องแสวงหา แต่เป็นสภาวะภายในที่ต้องพัฒนาและรักษาไว้ก่อน ที่เราจะเริ่มต้น ฉันอยากจะเชิญคุณให้พิจารณาคำถามสำคัญบางความรุ่งเรืองหมายถึงอะไรสำหรับคุณ คุณรู้สึกอย่างไร เมื่อคุณสอดคล้องกับกระแสแห่งความอุดมสมบูรณ์อย่างสมบูรณ์ และสิ่งที่สำคัญที่สุด คุณต้องปล่อยวางอะไรจากปีนี้ เพื่อเปิดทางให้กับสิ่งใหม่ๆ จงนำคำถามเหล่านี้ติดตัวไปในการทำสมาธิ และปล่อยให้คำตอบเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ขณะที่คุณดำดิ่งสู่การปฏิบัติ เรามาเริ่มต้นด้วยการมุ่งเน้นที่การหายใจกันเถอะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆและช้าผ่านจมูก รู้สึกถึงอากาศที่เติมเต็มปอดของคุณอย่างเต็มที่ เก็บลมหายใจไว้สักครู่แล้ว ค่อยหายใจออกทางปากปล่อยลมทั้งหมดออกไป อีกครั้งหนึ่ง สูดลมหายใจเข้าลึก และหายใจออกช้า ทำเช่นนี้ต่อไป รู้สึกว่าร่างกายของคุณเริ่มผ่อนคลาย ในทุกการหายใจออก ให้ปล่อยความตึงเครียดที่คุณอาจกำลังแบกรับอยู่ สูดเข้าพร้อมกับความสงบ และหายใจออกพร้อมกับความกังวลทั้งหมด สูดเข้าพร้อมกับความชัดเจน และหายใจออกพร้อมกับความฟุ้งซ่านทุกอย่างทำซ้ำ การหายหายใจลึกๆนี้ต่อไป และในทุกวงจรการหายใจ ให้คุณยอมรับตัวเองเข้าสู่สภาวะการผ่อนคลายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ตอนนี้เมื่อร่างกายของคุณผ่อนคลาย และจิตใจสงบมากขึ้น ให้คุณนำความสนใจมาที่กลางอกของคุณ ซึ่งเป็นที่ตั้งของพลังงานจากหัวใจของคุณ จินตนาการถึงแสงนุ่มนวลที่เริ่มเป็นประกาย ที่จุดนี้มันคือแสงที่อบอุ่นสีทอง เป็นประกายเบาๆ อยู่ในกลางตัวของคุณ ในทุกการหายใจให้เห็นแสงนี้ขยายออกเติมเต็มอกของคุณ และค่อยให้แผ่ขยายไปทั่วร่างกายของคุณ รู้สึกถึงแสงนี้เคลื่อนผ่านแขนขาและศีรษะของคุณ จนกว่าคุณจะถูกห้อมล้อมไปด้วยพลังงานสีทองนี้ แสงนี้แสดงถึงการเชื่อมต่อของคุณกับพลังงานแห่งความรุ่งเรืองและความอุดมสมบูรณ์ไม่มีที่สิ้นสุดจากจักรวาลตอนนี้ นำภาพที่เป็นตัวแทนของความรุ่งเรืองมาสู่จิตใจของคุณ อาจเป็นทุ่งกว้าง ที่อุดมสมบูรณ์ ต้นไม้ ต้นไม้ที่เต็มไปด้วยผล หรือแม้กระทั่งความรู้สึกถึงความสมบูรณ์และความอุดมสมบูรณ์ เก็บภาพนี้ไว้จิตใจของคุณ โดยมุ่งเน้นที่ความรู้สึกของความรุ่งเรืองที่มันนำมาให้ รู้สึกว่าคุณดื่มด่ำอยู่ในพลังงานนี้ หายใจเข้าไปในความรู้สึกของความอุดมสมบูรณ์ และให้มันซึมซาบเข้าไปในเซลล์ทุกเซลล์ของร่างกายคุณ ในทุกการหายใจ เข้าคุณดึงดูดความรุ่งเรืองมากขึ้น และในทุกการหายใจ ออกคุณปล่อยสิ่งกีดขวางที่อาจขัดขวางกระแสแห่งความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณ จงอยู่กับการมองเห็นนี้ หายใจลึก และรู้สึกถึงพลังงานแห่งความรุ่งเรืองที่ไหลเวียนอยู่ภายในตัวคุณทำต่อไปอีกหลายนาที โดยอนุญาตให้ความรู้สึกนี้เติบโตและแข็งแกร่งขึ้น ขณะที่คุณเชื่อมต่อกับพลังงานนี้ อย่างลึกซึ้ง ลองจินตนาการถึงสิ่งที่คุณต้องการสร้างในปีหน้า คุณต้องการดึงดูดความรุ่งเรืองแบบไหนเข้ามาในชีวิตของคุณ มองเห็นเป้าหมายและความปรารถนาเหล่านั้นอย่างชัดเจน จินตนาการว่าคุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ในความจริงนี้ รู้สึกถึงอารมณ์ของการเจริญรุ่งเรือง การได้บรรลุสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด มันรู้สึกอย่างไรเมื่อคุณใช้ชีวิตอยู่ในความอุดมสมบูรณ์อย่างเต็มที่ คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อคุณตื่นขึ้นมาในทุกวัน รู้ว่าคุณสอดคล้องกับพลังงานของจักรวาล และทุกสิ่งที่คุณต้องการมาหาคุณอย่างเป็นธรรมชาติและลื่นไหล ตอนนี้เราจะมาลงลึกในแนวปฏิบัตินี้กันต่อไป ให้อยู่ในสภาวะหายใจลึก และนึกภาพว่ามีน้ำพลังงานไหลมาทางคุณสายน้ำนี้ทำจากแสงสีทอง แสงที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ ไม่รู้จบของจักรวาล มันไหลมาทางคุณนำพาทุกสิ่งที่คุณปรารถนามองเห็นแสงนี้เข้าสู่ตัวคุณ เติมเต็มทุกส่วนของคุณ ด้วยพลังงานที่มีชีวิตชีวาของความเจริญรุ่งเรือง รู้สึกว่าตนเองลอยอยู่ในสายน้ำของพลังบวกนี้อยู่เสมอ อยู่ในภาพนี้ต่อไป ให้ทุกส่วนของคุณได้อาบอยู่ในแสงนี้ ตอนนี้ให้อนุญาตให้จิตใจของคุณเงียบสงบสักครู่ รู้สึกถึงพลังรอบตัว รู้สึกถึงความสงบความเงียบ และการไหลของความเจริญรุ่งเรืองที่ไหลมาทางคุณ ไม่มีความจำเป็นต้องรีบจักรวาลมีความสมดุลอย่างสมบูรณ์ และคุณอยู่ในที่คุณต้องอยู่เพียงแค่ผ่อนคลาย และไว้วางใจว่าทุกสิ่งกำลังไหลไปทิศทางที่ถูกต้อง เงียบประมาณสิบนาที ตอนนี้เมื่อคุณรู้สึกผ่อนคลายอย่างลึกซึ้ง และเชื่อมต่อกับพลังงานของความเจริญรุ่งเรือง เราจะมารับรองการเชื่อมต่อด้วยการยืนยันเชิงบวก กล่าวซ้ำในใจ หรือออกเสียงดังสำหรับแต่ละคำยืนยันเหล่านี้ โดยรู้สึกถึงความจริงในแต่ละคำ ฉันมีคุณค่าในความเจริญรุ่งเรือง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ ทุกสิ่งที่ฉันต้องการจะเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย จักรวาลมีความอุดมสมบูรณ์ และฉันเป็นส่วนหนึ่งของการไหลนี้ ฉันเชื่อในกระบวนการของชีวิต ชีวิตของฉันมีความสมดุลและกลมกลืนอย่างสมบูรณ์ ฉันดึงดูดโอกาสที่นำฉันไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ฉันสมควรที่จะมีชีวิตที่เต็มเปี่ยมและอุดมสมบูรณ์ ให้ทำซ้ำคำยืนยันเหล่านี้ต่อไปหลายนาที โดยรู้สึกถึงการเชื่อมต่อกับพลังงานของความเจริญรุ่งเรืองในแต่ละการทำซ้ำ ให้รู้สึกถึงความสัมพันธ์กับการไหลของความอุดมสมบูรณ์จากจักรวาลตอนนี้ คอยกลับความใช้กลับความสนใจที่การหายใจของคุณ หายใจหลีกทาง และเมื่อคุณหายใจออก รู้สึกขอบคุณสำหรับประสบการณ์นี้สำหรับการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งกับจักรวาล รู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่คุณมีในชีวิต และสำหรับทุกสิ่งที่กำลังจะมาความรู้สึก ขอบคุณคือกุญแจที่มีพลังในการเปิดประตูของความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มเติม เมื่อเราขอบคุณเรารับรู้ถึงความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่แล้ว และดังนั้นจึงดึงดูดสิ่งที่มากขึ้นอีก ให้อยู่ในความรู้สึกขอบแขอุ่นและความเจริญรุ่งเรืองนี้สักพัก ปล่อยให้พลังงานแห่งความสงบและความอุดมสมบูรณ์เติมเต็มตัวคุณทั้งหมด เงียบประมาณสิบห้านาที เมื่อสิ้นสุดการทำสมาธินี้ให้รู้สึกสงบรู้ว่า คุณเชื่อมต่อการไหลของความเจริญรุ่งเรืองในจักรวาลอย่างลึกซึ้ง คุณได้หว่านเมล็ดแห่งความอุดมสมบูรณ์ และตอนนี้ คุณสามารถไว้วางใจว่าเม็ดเราจะเบ่งบานในเวลาที่เหมาะสม เมื่อคุณพร้อมแล้ว ให้เริ่มเคลื่อนไหวนิ้วมือนิ้วเท้าอย่างช้า และนำสติของคุณกลับมาที่ร่างกายของคุณ เปิดตาช้า โดยยังความรู้สึกแสงความแสงและความเจริญรุ่งเรืองอยู่คุณ ขอให้ปีหน้าเต็มไปด้วยความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองและความกลมกลืนสำหรับคุณ จำไว้ว่าความเจริญรุ่งเรืองที่แท้จริงเริ่มต้นภายในตัวคุณ ตอนนี้เมื่อเรากำลังจะสิ้นสุดการเดินทางทางจิตใจที่ลึกซึ้งนี้ ฉันอยากให้คุณนำบางความคิดที่สำคัญ ติดตัวไปด้วยการปฏิบัตินี้ไม่ได้สิ้นสุดที่นี่จริงๆ แล้วมันเพิ่งเริ่มต้นการสมาธิเป็นเมล็ดพันธุ์ที่คุณได้หว่านลงในจิตใจของคุณ และเหมือนกับเมล็ดพันธุ์ทั้งหมด มันต้องได้รับการบำรุงรักษาและดูแลด้วยความอดทนความรักและความทุ่มเทในช่วงเวลาของความเงียบและการมองเห็นคุณได้เชื่อมต่อกับพลังงานที่สูงกว่า แหล่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดของความเจริญรุ่งเรืองที่มีอยู่เสมอ สำหรับคุณ การหายใจอย่างมีสติ การมองเห็นความอุดมสมบูรณ์ทุกครั้ง การยืนยันซ้ำทมานทุกครั้ง เป็นก้าวหนึ่งสู่ความเป็นจริงที่ความเจริญรุ่งเรืองเป็นสิ่งที่คงที่ ในชีวิตของคุณรู้ไว้ว่าจักรวาลกำลังวางแผนเพื่อคุณอยู่เสมอ การไหลของความอุดมสมบูรณ์กำลังไหลอยู่ตลอดเวลา และเมื่อคุณทำการปฏิบัตินี้ คุณได้วางตัวเองอยู่ในความกลมกลืนกับการไหลนี้ ความเจริญรุ่งเรืองที่เราตามหามา เริ่มต้นภายในตัวเรามันเกิดจากความคิด ความเชื่อการกระทำและความสามารถของเรา ในการไว้วางใจในกระบวนการของชีวิต ในระหว่างการสมาธินี้ คุณเริ่มที่จะปรับพลังงานของคุณให้ตรงกับจักรวาล และนี่คือการปรับที่คุณสามารถนำติดตัวไปทุกวันทุกเช้า เมื่อคุณตื่นนอนให้จำไว้ ว่าให้ปลูกฝังสถานะภายในของความอุดมสมบูรณ์นี้ นึกภาพความเจริญรุ่งเรืองที่คุณต้องการกล่าวซ้ำ คำยืนยันของคุณรักษาจิตใจของคุณให้เปิดและยอมรับโอกาสต่างๆที่จะปรากฏขึ้น โดยรู้ว่าทุกสิ่งที่คุณต้องการกำลังเดินทางมา หากคุณอย่าลืมว่าความเจริญรุ่งเรืองไม่ใช่เพียงแค่การรับมันคือการให้และการแบ่งปัน ยิ่งคุณแบ่งปันพอของคุณมากเท่าไหร่ จักรวาลก็จะตอบแทนคุณมากขึ้น เท่านั้น ความใจบุญใจกล้าจะเปิดประตูให้การไหลของความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตของคุณอย่างมีพลังมากขึ้น ดังนั้นจงฝึกฝนความรู้สึกขอบคุณในทุกวัน ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่คุณมีทั้งพอเล็กและใหญ่ และสำหรับสิ่งที่ยังจะมาถึงความรู้สึกขอบคุณคือดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งความเจริญรุ่งเรืองเจริญเติบโต ใช้เวลาสิ้นปีนี้ในการสะท้อนถึงทุกสิ่งที่คุณได้เรียนรู้เกี่ยวกับความท้าทายที่คุณได้ผ่านพ้นไป และเกี่ยวกับช่วงเวลาแห่งความสุขที่คุณได้สัมผัสทุกประสบการณ์ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี นำบทเรียนที่มีค่าเข้ามาเตรียมคุณสำหรับสิ่งที่จะมาถึงตอนนี้ด้วยการฝึกปฏิบัตินี้ คุณพร้อมที่จะเข้าสู่รอบถัดไป ด้วยความมั่นใจ ความเฉลียวฉลาด และหัวใจที่เปิดกว้าง เพื่อรับพรทั้งหมดที่รอคุณอยู่ เมื่อคุณกลับคืนสู่กิจวัตรประจำวันของคุณ รักษาความรู้สึกสงบและความเต็มเปี่ยมที่คุณได้สัมผัส ที่นี้ ความเจริญรุ่งเรืองคือสถานะของการเป็น ไม่ใช่จุดหมายปลายทางสุดท้าย คุณแซส อามาระเลือกที่จะมีชีวิตอยู่ในสถานะนี้ทุกวัน โดยการตัดสินใจที่สอดคล้องกับความปรารถนาที่ใหญ่ที่สุดของคุณ และไว้วางใจในกระบวนการของจักรวาล ขอให้คุณมีปีใหม่ที่เต็มไปด้วยความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองและความสงบภายใน ขอให้คุณเบ่งบานในทุกด้านของชีวิต และให้เมล็ดพันธุ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ของคุณ เติบโตอย่างแข็งแรงและมีสุขภาพดี ขอบคุณมากที่อยู่ที่นี้ในวันนี้ และพบกันใหม่ในความรู้ทางพุทธศาสนา ขอให้คุณเจริญรุ่งเรืองอยู่เสมอ